ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนรวมออกหน่วยบริการประชาชนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเลยและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่อำเภอผาขาวครับ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเลยและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่โรงเรียนบ้านหนองตาหน้าครับหมู่ที่ห้าตำบลท่าสร้างคลองอำเภอผาขาวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนออกบูธให้บริการประชาชนครับโดยทนีก็ได้ปลูกต้นไม้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการเบื้องการแสดงของนักเรียนอนุบาลครับการแสดงหมอลำศิลปวัฒนธรรมอีสานร่วมเทิดทูนสถาบันหลักของชาติมอบสิ่งของเงินสงเคราะห์ทุนการศึกษาถุงยังชีพเสื้อกันหนาวจากเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับและกระปุกออมสินมอบพันป่านอกจากนี้ก็มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติงานรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะได้ลงพื้นที่กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดให้บริการตรวจสอบเบิงระบบไฟฟ้าบ้านหนองตาหน้าหกสิบสองครัวเรือนตรวจสอบระบบสายไฟฟ้าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและติดตามการดำเนินงานแปลงปลูกอ้อยสมัยใหม่รองรับการใส่เครื่องจักรกลในการตัดอ้อยและสางใบอ้อยแทนการใส่แรงงานคนลดการเผาอ้อยและลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ